อ่ะ
ถ้าไงเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ณเดชน์กันเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้วันนี้ก็มาประหนึ่งว่าเราอยู่ในเมืองญี่ปุ่นนะครับผมก็มาที่ Paradise Park นะมางานJapanese Village นะครับผมก็เป็นงานที่รวมเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นเนี่ยมารวมไว้ด้วยกันนะก็แบบว่าทำให้แบบว่าคนไทยเนี่ยไม่ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่นเลยมาที่นี่ก็แบบว่าได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน หรือว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมสนุกๆต่างๆครับผม
บรรยากาศคือใช่เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับก็จำลองฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอะไรเข้ามาที่ก็จะมีแบบ photo backdrop อะไรให้ถ่ายรูปกันด้วย แล้วมีชุดเสื้อผ้ามีกิโมโนมีชุดแบบเนี้ยให้ใส่กันถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับผม
ณเดชน์ดูญี่ปุ่นมาก
ใช่ครับก็นึกถึงตอนถ่าย Rising Sun เหมือนกันเวลาใส่อะไรเงี้ยครับผม
ไม่ได้แต่งแบบนี้นาน
ไม่ได้แต่งนี้นานแล้วครับ แต่ว่าตอนนั้นที่แต่งก็ชุดแน่นกว่านี้ครับผม
แปลว่าตอนนี้
ฮะ ผมชอบในเรื่องของผมชอบอาหารญี่ปุ่นมากกว่า ผมชอบอาหารญี่ปุ่น เพราะว่าผมว่ามันมีทั้งคุณภาพแล้วก็เรื่องของแบบการเอาใจใส่อะครับผมเพราะมันเป็นพื้นฐานของคนญี่ปุ่นอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ไปบ่อยเนาะ
จริงๆก็ไปบ่อยนะครับไปบ่อยส่วนมากก็ไปกับครอบครัวอะไรเงี้ยครับ
มีแผนจะไปอีกเมื่อไหร่ยังไง
กะว่าปีหน้าก็คงถ้ามีเวลามีอะไรเงี้ยก็คงจะไปกันนะครับผมใช่อาจจะไป
มองเมืองไหนเป็นพิเศษไหมไหมคะ
คงกลับไปหาญาติๆเหมือนเดิมครับไม่ได้ไปเที่ยวส่วนตัวอะไรเงี้ยน่าจะไปกับที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
ฝากเชิญชวนดีกว่าค่ะณเดชน์
ครับผมก็งานมีตั้งแต่วันนี้นะจนถึงวันที่ 25 นี้นะครับผมก็มากันได้นะครับที่ Paradise Park ศรีนครินทร์นะครับผมมากันที่งาน Japanese Village นะครับรับรองว่าโอ้ได้ของดีๆกลับไปบ้านแน่ๆเลยแล้วราคาไม่ได้แพงอะไรเลยครับผมมากันได้เยอะ
ค่ะ
ควงญาญ่าไปดู
แฟชั่นโชว์
แฟชั่นโชว์
ใช่ครับใช่ครับไปดูแฟชั่นโชว์กับทางโค้ชครับผมเขาก็มีเขาเรียกว่าได้เชิญเราทั้งคู่ไปอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับไปแล้วก็ก็รู้สึกน่าสนใจนะมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นดีๆที่นู่นนะครับผมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลย
มีภาพหวานๆเยอะ
ในงานก็ ค่อนข้างที่จะเหมือนแฟชั่นโชว์บ้านเราอะไรเงี้ยครับผมความตึงเครียดเราสัมผัสได้เกี่ยวกับความตึงเครียดความแบบรวดเร็วอะไรเงี้ยทีมงานทุกคนแบบ backstage ก็ต้องทำงานกันเป็นทีมอะไรเงี้ยแล้วก็แฟชั่นโชว์สวยมากๆนะครับผมถึงแม้จะเป็นคอลเลคชันของผู้หญิงก็ตาม แต่ว่าดูแล้วแบบมีสไตล์แล้วก็เก๋มากๆด้วย
บอกว่าอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นดีๆนี่คือมีอะไรยังไง
ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คนที่ได้เจอที่นู่นนะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆของทางโค้ชแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ไปด้วยนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของผมที่ได้ไปนิวยอร์กนะครับผมก็ถือว่า ไปสัมผัสกับบรรยากาศที่นู่นกับผู้คนที่นู่นอะไรเงี้ยแล้วก็เราได้ไปกินร้านอาหารกันดีๆ ก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็เรื่องของงานเนี่ยเราได้ไปเจอดีไซเนอร์นะฮะคุณสจวตแล้วก็ได้แบบเข้าไปเจอเซเลบริตี้ต่างๆในงานอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไปดูแฟชั่นโชว์ซึ่งแบบก็มีโอกาสที่ดีได้นั่ง front row แล้วก็ได้แบบใกล้ชิดกับ เขาเรียกว่าเสื้อผ้ากับคอลเลกชันของนางแบบอะไรอย่างนี้ด้วยฮะแล้วก็ มีในเรื่องของแบบฮะ
เจอซุปตา
มีโอกาสไปเที่ยวไหน
ไม่ได้ไปเลยครับทุกอย่างก็เป็นไปตามตารางงานที่มีทั้งหมดซึ่งค่อนข้าง เรียกได้ว่ายุ่งเหมือนกันเพราะว่าเราต้องไปแบบ ดูแฟชั่นโชว์ก็ต้องไปที่ ไป fitting ก่อนนะครับผมแล้วก็ไปดูแฟชั่นโชว์เสร็จก็จะมีช่วงอีกวันหนึ่งที่ต้องไปพบปะ กับทีมงานแล้วก็ตัวดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
ด้านนี้นิดนึงไม่เห็นโลโก้พาราไดซ์
วันอื่นๆก็
ถ้าเรียนเถิบขวานิดนึง
จริงๆก็
อีกนิดนึง
ถ้ามีโอกาสก็คงเป็นเรื่องที่ยินดีนะครับแต่ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงอันนี้ก็ตอบไม่ได้ว่าในอนาคตจะมีหรือเปล่า
ลูกค้าไม่เห็นโลโก้
พาน้องไปช้อปปิ้งที่ไหนไหมคะ
ไปด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะไป drop เราแบบตามจุดต่างๆอะไรเงี้ยที่แบบมีแหล่งช้อปปิ้งอะไรเงี้ยครับแต่ก็ โอเคเราก็ไม่ได้อะไรมากได้รองเท้ามาคู่เดียวอะไร
มีซื้ออะไรให้เขาไหมคะ
<laughs> ไม่มีครับผมซื้อของผมเองดีกว่าอะไรเงี้ย
มีช่วยเลือกอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ อ๋อก็ไม่ค่อยนะครับผมทำงานมากกว่าอะไรเงี้ยใช่ไม่ค่อยได้เที่ยวเลย เออ ก็ไม่น้อยนะจริงๆก็เยอะอยู่มั้งครับผม
เสียดายไหมคะ
หมายถึงสื่อ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีอะครับผมว่าเราก็ได้มีโอกาสไปต่างประเทศทั้งทีก็อย่างน้อยก็เขาก็ได้รู้ว่าเราสองคนเป็นเหมือนตัวแทนของคนไทยกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยที่มีโอกาสมาดูแฟชั่นโชว์ซึ่งจริงๆแล้วคนไทยก็ไปกันเยอะครับไปกันเยอะมันก็จะเป็นแบบเจ้าของที่บริษัทที่นำเอาแบรนด์ต่างๆเข้ามาจำหน่ายในเมืองไทยอะไรเงี้ยฮะเราก็เป็นอีกหนึ่งเป็นแค่คนโชคดีนะได้เป็นนักแสดงอะไรเงี้ยไปดูก็ถือว่าโชคดีมาก
สื่อต่างชาติเขารู้ว่าเราเป็นคู่จิ้นกันปะคะ
ๆไม่แน่ใจว่าจะทราบหรือเปล่าอะไรเงี้ย
หรือว่าเขาเรียกว่าเราเป็นคู่รักหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันครับผมต้องไปอ่านดูก็ไม่รู้เหมือนกันคงไม่ค่อยมีใครมาเขียนถึง
จะมีได้ไปคู่กันอีกไหมคะงานต่างประเทศ
อันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันครับว่าจะมีอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่ะเห็นบอกช่วงนี้แอบไปเรียนเต้นด้วยมีคนเห็น
เรียนเต้นนะครับ ไม่ได้เรียนนะครับผม ไม่น่า
ไปเรียนที่โรงเรียนท่าน
จะมีอะไร อ๋อของพี่ฮั่นนั่นน่าจะไปแบบไปลองเต้นครับไม่ได้เรียนแบบจริงๆจังอะไรเงี้ย
อืม
เออ
เห็นบอกว่ามีแบบญาญ่าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยไปเรียนด้วยกัน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
คือยังไงใครเป็นใครชวนใครอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือไปเรียนไปช่วยน้องหรือว่ายังไง
ก็จริงๆก็ชวนกันไปเราไปแบบไปเต้นอะไรเงี้ยมันก็เหมือนออกกำลังกายซะมากกว่า
เออ
เราอาจจะไม่ได้ไปเต้นซุมบ้าอะไรเงี้ยแต่เราไปเต้นอย่างอื่นแทนอะไรเงี้ยครับผมใช่
เป็นแนวไหนยังไงคะ
ก็ อาจจะ ผมว่าการเรียนเต้นอาจน่าจะเหมาะเกี่ยวกับการเป็นงานมากกว่าอะไรเงี้ยผมอาจจะไปสายแบบ อะไรที่แบบปีนเขาไม่ก็ใช้พลังอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะหน่อยแต่จริงๆเรียนเต้นก็เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยมันใช้ทั้งตัวเหมือนกันครับ
อืม
เขามีชวนไหมคะแบบลงคอร์สด้วยกัน
ไม่มีนะครับไม่มีครับมันอาจจะไม่ได้เป็นถึงขนาดคอร์สอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไปลองดูเป็นประสบการณ์ผมว่ามันก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งที่ดีเพราะพี่เอเขาก็เต้นบ่อยๆเหมือนกันช่วงนี้อะไรเงี้ย
เออแล้วญาญ่าก็ชวนไปบ่อยไหมคะหลังจากไปลงแล้ว
ไม่นะครับไม่นะครับไม่ค่อยได้ไปกันแล้วนั่นถือว่าเป็นครั้งแรกเอง
อื
แล้วเนี่ยค่ะล่าสุดนี้ประมูลเสื้อแบบเป็นล้านเลยอะไรเงี้ยค่ะที่อเมริกาณเดชน์
อ๋อ จริงๆของผมไม่ถึงล้านนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณพี่ปานีนะฮะที่ได้ร่วมประมูลไปนะครับผมก็แจ็คเก็ตตัวนั้นจริงๆแล้วมูลค่ามันไม่ได้มหาศาลขนาดนั้นแต่ว่ามาร่วมทำบุญกันเยอะขนาดนี้ ผมก็ตกใจแล้วก็ดีใจมากๆนะครับผม ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยแล้วกันก็หวังว่าปัจจัยที่คุณพี่ปานีได้ทำมาก็น่าจะไปสร้างประโยชน์ให้กับสังคมกับศาสนาอีกที
คิดไปไหมคะว่ามูลค่าจะสูงขนาดไหน
ของผมโทษนะฮะ400,000ครับ400,000ก็เยอะก็เยอะ
รวมมาของน้องหลายคนแบบว่าเป็นล้าน
ของย่า โม700,000ครับอืมใช่ใช่ใช่
ถือว่าเป็นคู่บุญแฟนคลับก็ร่วม
อืม โอ้จริงๆก็หลายๆท่านนักแสดงหลายท่านก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่านี้เลยครับผมหลายๆท่านก็มีคนแบบจิตใจดีมาร่วมบุญกันเยอะครับจริงๆแล้วก็ ผมว่าตัวจำนวนเงินอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักครับผมว่าสิ่งสำคัญก็คือแบบแค่แบบมาทำบุญให้กับร่วมกับพวกเราอย่างเงี้ยก็ดีมากแล้วเพราะว่า สิ่งของต่างๆมันก็เป็นแค่ของอะไรเงี้ยใช่ใช่
อันนี้เอาไปทำที่ไหนยังไงอะคะ
ไม่แน่ใจลองถามพี่กะละแมดูนะครับผมจำไม่ได้แล้วลืมไปแล้วเออ
อืม
นอกจากทำบุญประมูลเสื้อแล้วก็แขวนคู่แล้วมีอะไรที่แบบวางแผนทำบุญร่วมกันอีกไหมคะ
ก็รายได้ทั้งหมดนะครับผมจะนำเอาไป เรื่องของการไปสร้างศาลานะครับผมในวันที่ 22 ตุลานี้นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะก็จริงๆแล้วมีแจ้งรายละเอียดใน IG ของคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยอืม
อันนี้เป็นทำบุญใหญ่ของวัด
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เอ
อืมก็เป็นเสื้อที่น้องทำให้อะไรเงี้ยใช่ใช่ เออไม่ได้ใส่บ่อยอะไรขนาดนั้นนะครับก็ตามโอกาสมากกว่าก็เหมือนเราหยิบเสื้อ ครับใช่ครับใช่
ให้ตัวเดียวมีตัวเดียวป่ะคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอาจจะทำให้เพื่อนๆคนอื่นแล้วมั้ง ไม่มีครับเหมือนทำให้ปกติอะไรเงี้ยใช่
อันนี้คือปักชื่อน้อง
ชอบชอบ ฮะ
ปักชื่อน้องหรือปักชื่อณเดชน์
ปักชื่อของน้องอะไรเงี้ย อืม
ใส่แล้วรู้สึกอบอุ่นไหม
ไม่ได้ มาอยู่ใกล้กันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ดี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  อ๋อก็คงไม่หรอกครับไม่ได้มีแบบการแสดงอะไรเงี้ยไม่แสดงความเป็นเจ้าของอะไรก็เหมือนกับของที่แบบให้กันอะไรเงี้ยเป็นที่ระลึกมากกว่า ไม่มีครับไม่มีครับ
อยากทำให้น้องบ้างไหมคะ
เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีครับผม ยังครับยัง
โอเค
ขอบคุณครับ